ครับและนี่คือ ช็อปเบรกทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะครับนะครับ เวลาช็อปเบรก ไม่ทำงานทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ สาเหตุเกิดมาจากอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาเล่าให้ฟังนะครับผม สวัสดีครับมาพบกับไรเดอร์ทรัคอีกเช่นเคยนะครับผม โอเควันนี้เราจะมาพูดถึง ช็อปเบรกนะครับหรือเบรกอ่าไอเสียนั่นเองนะครับผมเบรกไอเสียนะครับ ก็ มาพูดถึงว่า สาเหตุนะครับ ในบางครั้งบางคนก็ไม่รู้นะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับว่าช็อปเบรกทำไมถึง ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับติดติดดับดับนะครับผมคือพูดพูดว่าสาเหตุ ที่เราอาจจะมองข้ามไปนะครับบางคนก็ไปซ่อมวาล์วซ่อมอะไรนะครับมันจะมีวาล์วปิดเปิดแต่เล็บลิ้นไอดีอยู่นะ ก็เหมือนกับเหมือนปิดเปิด ลิ้นไอเสียเออไปเรียก <laughs> ไปพูดถึงลิ้นไอดีนะครับ สาเหตุเกิดจากอ่าเซ็นเซอร์นะครับผม นะครับ ครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆด้วยเลยจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคนะครับแล้วมาพูดถึงช็อปเบรกต่อ นะครับสาเหตุที่เกิดจาก การ ติดติดดับดับติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเปิดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็เกิดมาจากสาเหตุ เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ตรง คลัตช์นั่นเองนะครับผม นะครับ บางคนรู้แล้วนะครับบางคนก็หลายคนผมว่าไม่รู้นะ นะครับผมจริงๆผมจะบอก จะทำคลิปนานเลยแหละแต่เผอิญเผอิญนะครับ ลืมนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม ลืมไปเลยนะครับ พอดีผมก็ลืมจุดนี้ไปเลยนะครับ ลืมลืมแนะนำนะครับ แต่บางท่านก็รู้แล้วก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับ ว่าเออมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะ จะได้แก้กันถูกนะครับผมจริงๆมันง่ายนิดเดียวนะ วิธีแก้นะครับผม อ่า แค่เซ็นเซอร์นะครับ มันไม่แตะกับขาคลัตช์แค่นั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่าไปแล้วก็ชี้วิธีนะครับ บอกบอกให้แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเป็นถ้าชอบเบรกติดบ้างปิดติดบ้างแบบนี้นะครับ แบบที่ผมทำให้ดูนะครับ มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรและแก้ยังไงนะครับ ชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลยนะครับผม โอเคไป
ครับและนี่คือเอ่อสวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ไฟนะครับจะเรียกว่าสวิตช์ไฟก็ได้นะครับเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เวลาเราเอาขา แตะนะครับสังเกตดูตรงตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับผม นี่นะครับ มันจะไม่แตะกันนะครับพอเวลาตัวเนี้ยมันไม่แตะขึ้นปุ๊บอย่างเงี้ย มันจะทำให้เอ่อช็อคเบรก ไม่ทำงานนะครับผม คือถ้าห้อยห้อยลงมาอย่างเงี้ยมันไม่ทำงานนะครับก็คือไอตัว ไอตัวสวิตช์ตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกับ เอ่อสวิตช์ไฟเบรกท้าย เอ่อไฟเบรกหลังนะครับของมอเตอร์ไซค์นะครับจะเหมือนกันนะครับทำลัก ลักษณะการทำงานจะคล้ายกันมากนะครับผม ก็คล้ายๆกันเลยแหละคล้ายเลยแหละเอาเอาง่ายๆว่าคล้ายกันเลยถ้าถ้าตัวนี้มันเตะลงเนี่ยครับ มันจะไม่ทำงานนะครับช็อคเบรก ถ้าบางคนที่ ผม ให้ดู รูปไฟโชว์ของช็อคเบรกทำงานแบบกระพริบทีๆนะครับให้มาตั้งตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะมีน็อตเบอร์สิบสี่อยู่ตัวหนึ่งนะครับผมเห็นไหม คลายน็อตเบอร์สิบสี่ออกนะครับแล้วก็ตั้งให้มันให้มันลงมาข้างล่างนะครับให้มันตัวตัวสวิตช์ตัวนี้มันจำกันนะครับผมเนี่ยนะครับเนี่ย แต่คือ ของผมนะมันไอสปริงมันมันหักนะครับสปริงตัวใน ข้างในนู้นเนี่ย มันเป็นสปริงเหล็กนะครับหักผมก็เลยใช้ตัว ยางกับสปริงนะครับ ใช้ชั่วคราวนะครับเพราะว่าหาสปริงไม่ได้นะครับมันเป็นสปริงขดนะครับผมเป็นสปริงอ่า เหล็กเหล็กเป็นขดขดขัดนะครับคล้ายๆไอ้สปริงคันสตาร์ทนั่นแหละคล้ายๆกันเลยนะครับผม คือก้านข้างหนึ่งอ่ะมันหักไปเลยมันใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้อง แก้ไขชั่วคราวนะครับผมเพราะว่าเออสั่งอะไรเขาอยู่นะครับ เอออีกนานกว่าจะได้นะครับก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็ช่วยได้นะครับแต่เวลาผมดึงช็อคเบรกผมจะต้อง เอาเท้าเนี่ยนะครับกระดิกขึ้นอย่างเงี้ย นะครับทุกคนเนี่ย เอาเท้ากระดิกขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็มันก็ช่วยได้นะครับเวลาดึงช็อคเบรกผมก็เอาขาขากระดิกขึ้นปุ๊บไอตัวสวิตช์ตัวเนี้ยมันก็จะปิดนะครับ อ่าปิดการทำงานนะครับก็เอ้ยปิด <laughs> มันก็จะทำงานนะครับเพราะว่าสวิตช์ สวิตช์มันแตะแตะไปข้างบนนะครับมันก็เหมือนทองแดงมันมันชนกันนะครับทำให้ช็อคเบรกทำงานนะครับผม นี่นะครับช็อคเบรกก็วาล์วไอเสียนะครับผมเบรกไอเสียนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ ง่ายๆนะครับตั้งเบอร์สิบสี่นะครับผม คลายเบอร์สิบสี่แล้วก็ขันขันขันลงนะครับต้องระวังสายไฟตัวบนนู่นด้วยนะ นะครับอย่าขันเยอะนะครับขันแค่พอให้มันมัน มันเตะโดนแค่นั้นเองนะครับผมให้ไอตัวดำๆเดือยดำๆมัน อยู่อย่างเงี้ย นะครับผม ให้มันอยู่แค่นี้ก็ช็อคเบรกก็ทำงานแล้วนะครับ นะประมาณนี้เนาะโอเคไม่งงนะครับผม ถ้ายังไงก็ถ้างงข้อไหนก็ฝากนะครับ ให้คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน
โอเคครับนี่คืออวิธีแก้ไขเบื้องต้นของช็อคเบรกนะครับผมหรือเบรกไอเสียนั่นเองนะครับ ในบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เสียตัวล่างนะครับถ้ายังไงก็ลองมาเช็คตัวบนก่อนนะครับผมแต่ถ้าเช็คตัวบนแล้วมันยัง เอ่อยัง ไม่ทำงานอยู่นะครับก็ให้ไปเปลี่ยนอ่า solenoid หรือวาล์ววาล์วตัวลมข้างล่างนะครับหรือลองขยับไอตัวปีกผีเสื้อดูนะครับว่าเป็นเป็นที่กระบอก ดันปีกผีเสื้อหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เอ่อหลักๆถ้ามันกระพริบทีๆนะครับดังแต๊ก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 อยู่หน้าหัวเก๋งนะครับผม เอ่อก็ลองมาเช็คตัวนี้นะครับแล้วมาตั้งตัวนี้ดูนะครับผม รับรองนะครับว่ามันหายแน่นอนนะครับผมแต่ถ้ามันไม่ดังแต๊กๆข้างบนนะครับแล้วก็เปิดไปเงียบกริบ เอ่อไฟมันขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าช็อคเบรกไม่ทำงานอันนั้นก็เป็นที่กระบอกตัวล่างนะครับ อ่าก็ทำความเข้าใจกันประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้ามันดังแต๊ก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 อยู่ไอในหัวเก๋งก็ตั้งตัวนี้ได้เลยนะครับผม ก็ ประมาณนี้เนาะ จะได้ไม่งงกันนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำกดสั่นกระดิ่งด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆของผมนะครับผมในบางครั้งก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างต้องกราบขออภัยนะครับ ครับแล้วก็ถ้ามี ความรู้ดีๆความรู้ ที่ ประสบการณ์ผมได้พบได้เจอมานะครับผมจะมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ได้ดูนะครับเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย